สวัสดีครับ เกษตรดำครับ นายอานนท์บุญเหมย อายุ 41 ปี นักวิชาการส่งเสริมการเกษตร ชำนาญการสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองลำพูนครับ งานในหน้าที่ที่รับผิดชอบหลักๆนะครับ เป็นเกี่ยวกับการกลุ่มผลิตข้าวทั้งหมดของอำเภอเมืองลำพูนนะครับ การผลิตผักทั้งหมด งานนวัตกรรมด้านการเกษตรมูลค่าสูงทั้งหมดนะครับ งานที่เกี่ยวกับเกษตรกรรมยั่งยืน เกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ สำหรับสไตล์การทำงานของผมนะครับ ผมจะแบ่งตามการทำงานในปัจจุบันเป็น 5 รูปแบบตามประสบการณ์และก็สังเกตจากท่านเกษตรอำเภอนะครับ ข้อที่1นะครับ ผมเข้าไปในพื้นที่ไหน ปัญหาเร่งด่วน เช่นปัญหาภัยพิบัติ ปัญหาโรคและแมลง ปัญหาเรื่องรายได้ชุมชนของเกษตรกร สิ่งที่เร่งด่วนต้องแก้อันดับหนึ่ง เราจะนำมาเป็นโครงการก่อนทำบูรณาการกับ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยแม่โจ้สำนักงานเกษตรจังหวัด และหน่วยงานอื่นๆทางภาครัฐและ CSR กับเอกชน ประเภทที่2นะครับ กลุ่มไหนที่มีศักยภาพอยู่แล้ว เราจับกลุ่มนั้นครับเข้ามานำร่องและขยายผลประโยชน์ออกขึ้นไปในชุมชนและพื้นที่ต่างๆนะครับ แบบที่3กลุ่มที่เพิ่งตั้งใหม่นะครับ แต่ยังขาดปัจจัยการผลิต ขาดองค์ความรู้ ขาดช่องทางการตลาด หรือมีปัญหาในกระบวนการผลิต เราจะไปต่อยอดและยกระดับตัวนั้นขึ้นมา เพื่อให้เกิดเป็นกลุ่มสาธิต กลุ่มนำร่อง เพื่อขยายออกสู่ชุมชนได้นะครับ อย่างที่4ถ้าสิ่งที่ผ่านมาในพื้นที่มันยังไม่ดีพอ เราปรับเปลี่ยนเพื่อสิ่งที่ดีกว่าครับ อย่างเช่น การทำข้าว การทำผัก ไม่มีใบรับรองมาตรฐาน ข้าวพันธุ์สันปะตอง1ราคาถูก ท้องตลาดพ่อค้าคนกลางรับซื้อถูก เราเปลี่ยนพันธุ์เป็นข้าวหอมมะลิ105แล้วเราหาตลาดเข้ามาจับเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงในการผลิต แล้วก็เป็นการเพิ่มมูลค่าในการเพาะปลูก ปรับเปลี่ยนเพื่อสิ่งที่ดีกว่าครับ และสไตล์การทำงานสุดท้าย เวลาเราจะจับกลุ่มทำโครงการ เราจะเตรียมกลุ่มให้พร้อมก่อน แล้วก็มองหาหน่วยงาน โครงการแม้แต่ของกระทรวงเราเอง กรมเราเอง หรือแม้แต่กระทรวงอื่น เช่นกระทรวงมหาดไทย ท้องถิ่นเทศบาลนี้เป็นต้น มีโครงการปุ๊บ ผมชอบจะนำโครงการทั้งหมดมารวมกันทีเดียวครับ เพื่อเป็นการแชร์งบประมาณ แชร์องค์ความรู้ แชร์เครือข่าย แชร์การตลาด ช่วยกันทำช่วยกันสำเร็จครับ มีการขับเคลื่อนแปลงใหญ่ อยู่3แปลงนะครับ แปลงที่1เป็นแปลงลำไยตำบลเหมืองง่านะครับ แปลงที่2นะครับ เป็นแปลงลำไยตำบลอุโมงค์นะครับ ส่วนแปลงที่3นะครับ เป็นแปลงผักตำบลอุโมงค์นะครับ มีการขับเคลื่อนต่อยอดนะครับ ช่องทางการตลาด สู่ตลาดโลตัส ตลาดโรงพยาบาลปรินซ์ลำพูน ตลาดกดบัตรเชียงใหม่ และตลาดร้านอาหารหลักของจังหวัดลำพูนนะครับ อย่างที่2นะครับ โครงการหยุดเผานะครับ เป็นหน้าที่ประจำในพื้นที่ที่มีการปลูกข้าว และมีการปลูกลำไยนะครับ เศษใบไม้ต่างๆ ที่เกิดจากการร่วงของใบลำไยนะครับ ของผมทำร่วมกับ ท้องถิ่น ท้องที่ แล้วก็ CSR กับบริษัทเบทาโก บริษัท S&P นะครับเพื่อนำเศษใบไม้จากชุมชนจากโรงงานและจากบริษัทเอกชน เพื่อมาทำโครงการใบไม้แลกปุ๋ยนะครับ เกษตรกรที่มีความจำเป็นต้องใช้ปุ๋ยชีวภาพหรือปุ๋ยอินทรีย์สามารถนำใบไม้มาแลกได้ แล้วก็หลังจากช่วยกันหมักเสร็จเรามีการถ่ายทอดความรู้การนำไปใช้ในพืชผักและผลไม้ต่างๆนะครับทำแบบนี้มา3 ปีภายใต้ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนของตำบลเหมืองง่าครับ ในส่วนที่2นะครับการส่งเสริมเคหกิจนะครับหรือการส่งเสริมความเข้มแข็งของเกษตรกรในครัวเรือนนะครับ เรามีการร่วมมือกันบูรณาการระหว่างสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองลำพูนนะครับ กองทุนประกันสุขภาพหรือสสสนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับเทศบาลตำบลเหมืองง่านะครับในการขอใช้สถานที่โรงเรียนซึ่งเป็นโรงเรียนร้างมาทำแปลงสาธิตการปลูกผักปลอดสาร ขยายสู่การทำที่ว่างสร้างอาหารของกระทรวงมหาดไทยเป็นเครือข่ายชุมชนมีทั้งหมด 45 รายนะครับทำไว้กินเหลือไว้ขายช่องทางการตลาดที่ทำมีการทำ MOU กับทางเทศบาลตำบลเหมืองง่าเพราะเทศบาลตำบลเหมืองง่าจะมีการจัด งานตลาดนัด กาดแรงแยงรถไฟนะครับทุกๆวันพฤหัส ก็จะมีชาวบ้านที่เราสนับสนุนการทำผักปลอดสารพิษ เข้ามาเพื่อที่จะนำมาจำหน่าย นำมาโชว์นำมาแปรรูปนะครับในทุกๆเย็นนะครับส่วนที่3นะครับการสนับสนุนวิสาหกิจในชุมชนของตำบลเหมืองง่าตำบลเหมืองง่ามีวิสาหกิจชุมชนอยู่ทั้งหมด14วิสาหกิจนะครับมีอยู่3วิสาหกิจที่เกษตรกรเข้าไปร่วมจัดตั้ง ร่วมขับเคลื่อนนะครับคือวิสาหกิจชุมชนแปรรูปสมุนไพรไทยบ้านหลุกวิสาหกิจชุมชนอนุรักษ์พันธุ์เบี้ยวเขียว ป่าเศร้านะครับและก็วิสาหกิจชุมชนเศรษฐกิจพอเพียงบ้านต้นผึ้งหรือศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนของเรานี่เองนะครับ3วิสาหกิจนี้มีการประชุมจัดเวทีชุมชนแล้วก็ขับเคลื่อนสร้างผลิตภัณฑ์มูลค่าสูงนะครับผลการปฏิบัติงานดีเด่นที่นำเสนอนะครับผลงานแรกนะครับ ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลเหมืองง่าเราต้องย้อนไปนิดหนึ่งนะครับว่าผมมีกลุ่มผักปลอดสารที่ทำกับกองทุนหลักประกันสุขภาพและก็ท้องถิ่นรวมกับท้องที่ผู้นำชุมชนที่ทำผักปลอดสารตัวนี้แหละครับเป็นสไตล์การทำงานของผมคือหลังจากเรามีกลุ่มที่ผลิตผักปลอดสารออกสู่ชุมชนแล้วเราควรจะมีศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนเพื่อให้ผลผลิตมีคุณภาพลดต้นทุนและเป็นศูนย์เรียนรู้ให้แก่ชุมชนในการขยายเครือข่ายออกไปนะครับสำหรับกิจกรรมของศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลเหมืองง่านั้นมีจุดบริการอยู่2จุดครับตำบลเหมืองง่ามีอยู่10หมู่บ้าน1จุดบริการอยู่5หมู่บ้านจุดที่1นะครับอยู่ที่โรงเรียนบ้านป่าขามซึ่งได้รับการอนุเคราะห์จากเทศบาลตำบลเหมืองง่านะครับจุดที่2อยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านต้นผึ้งนะครับซึ่งเป็นศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนเราเช่นกันนะครับนี่เป็นจุดที่บริการหมู่ที่1ถึงหมู่ที่5หมู่ที่6ถึงหมู่ที่10จะได้รับการบริการ เกี่ยวกับการวิเคราะห์โรคแมลงจากโรงเรียนบ้านป่าขามนะครับกิจกรรมที่เราทำตลอดปีนะครับมีการประชุม 2 เดือน ประชุม1ครั้งนะครับมีการทำแปลงพยากรณ์โรคพืชอยู่2จุดนะครับเป็นแปลงเกษตรกร1จุดเป็นแปลงจากศูนย์เรียนรู้บ้านต้นผึ้ง1จุดนะครับ กิจกรรมที่3นะครับมีการสร้างเครือข่ายบูรณาการกับโครงการบ้านเฮือนน่าอยู่ซอยสะอาดของเทศบาลตำบลเหมืองง่ามา3ปีแล้วนะครับเพราะว่าการผนวกโครงการศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนเข้ากับที่ว่างสร้างอาหารของกระทรวงมหาดไทยในพื้นที่ที่มีเกษตรกรและประชาชนปลูกผักในครัวเรือนเราสามารถนำชีวภัณฑ์ หรือกับดักกาวและแมลงเข้าไปนำองค์ความรู้ต่างๆในการใช้เพื่อให้เขาปลูกผักปลอดภัยไว้บริโภคในครัวเรือนปัจจุบันนะครับมีเครือข่ายหมู่บ้านละ10รายเพิ่มอีกเป็น100รายนะครับจากสมาชิกหลักอยู่45รายนะครับเป็น145รายดำเนินการทุกปีเพราะว่าทางเทศบาลจะบรรจุงบประมาณโครงการ ตัวนี้นะครับเข้าทุกปีเราก็จะมีชีวภัณฑ์ที่ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานเกษตรจังหวัดแล้วก็ศูนย์ไบโอเชียงใหม่มาบริการให้ตลอดนะครับและมีการติดตามผลผ่านไลน์กลุ่มไลน์กลุ่มนะครับมีการแจ้งผลผลิตที่ติดโรคและแมลง ในไลน์กลุ่มและทางมีการประชาสัมพันธ์ให้ผู้นำท้องที่ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการป้องกันโรคและแมลงในแต่ละช่วงนะครับนอกจากนี้นะครับสมาชิกครัวเรือนที่เข้าร่วมศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลเหมืองง่าจะมีป้ายเฉพาะนะครับ ให้เครือข่ายชุมชนได้รับทราบว่าบ้านนี้ผลิตผักปลอดสารโดยใช้สารชีวพันธุ์ทดแทนสารเคมีนะครับมีทั้งหมด145ป้ายหรือ145ครัวเรือนนะครับในอนาคตนะครับจะมีการพัฒนาปุ๋ย ร่วมกับสวทช.เชียงใหม่มหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับเพื่อที่จะนำเชื้อราไตรโคเดอร์มาและบาซิลลัสเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการเป็นจุลินทรีย์ตั้งต้นในการผลิตปุ๋ยช่วยย่อยและควบคุมโรคในดิน อีกทิศทางหนึ่งนะครับนี่คือโครงการที่1ที่เราทำขับเคลื่อนร่วมกับเทศบาลแล้วก็มีการ CSR กับทางบริษัทเอกชนด้วยครับ ปัจจุบันนะครับกลุ่มของเราได้มีการทดสอบศักยภาพของกลุ่มนะครับโดยการเข้าร่วมประกวดวิสาหกิจชุมชนและก็ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนดีเด่นนะครับปรากฏว่าในปี 2566 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ของจังหวัดลำพูนนะครับ ผลงานลำดับที่2นะครับ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปสมุนไพรไทยปั้นหลุก มีการสนับสนุนส่งเสริมการเรียนรู้ในการทำแปลงสมุนไพรการเชื่อมเครือข่ายการแปรรูปสมุนไพรอย่างต่อเนื่องการบูรณาการกับมหาลัยเชียงใหม่วิทยาลัยเทคนิคลำพูนในการนำเครื่องมือ มาพัฒนาต่อยอด ในการเทคนิคการแปรรูปต่างๆให้เกิดประโยชน์สูงสุดจากสมุนไพรนะครับมีการอบรมศึกษาดูงานจากงบประมาณจากสำนักงานเกษตรจังหวัด เพื่อมาพัฒนากิจกรรมของวิสาหกิจชุมชนให้ได้มาตรฐานยิ่งขึ้นมีการสนับสนุนให้มีการได้ใบรับรอง GAP ของพืชสมุนไพร มีการรับรอง GMP ของโรงงานการผลิตสมุนไพรและก็ใบประกอบรับรองจาก สำนักงานอาหารและยานะครับทำให้เกิดชาสมุนไพรที่มีประสิทธิภาพ กิจกรรมต่างๆมีการเชื่อมโยงเครือข่ายด้านการตลาดทางด้านออนไลน์นะครับและทางด้านการต่างประเทศ ปัจจุบันนะครับผลงานการขับเคลื่อนวิสาหกิจชุมชนแปรรูปสมุนไพรไทยบ้านหลุบได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่1ของจังหวัดลำพูนครับ ผลงานลำดับที่3นะครับโครงการส่งเสริมอาชีพด้านการเกษตรตามอัตลักษณ์และภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับ กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่จัดตั้งตั้งแต่ปี 63 นะครับโครงการดำเนินการปีงบประมาณ 64 นะครับ เป็นการส่งเสริมการจัดตั้งการขับเคลื่อนกลุ่มผู้ผลิตลำไยเบี้ยวเขียวนะครับเป็นช่องทางการตลาดใหม่สำหรับผู้ที่มีลำไย ในพื้นที่ GI อยู่แล้วนะครับเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์สร้างมูลค่าขึ้นมานะครับรูปแบบการดำเนินงานนะครับผม ผ่านทางคู่มืองานส่งเสริมการเกษตรของเกษตรตำบลนะครับมีการถ่ายทอดความรู้นะครับเกี่ยวกับการผลิตตั้งแต่ตัดแต่งกิ่งการใส่ปุ๋ยเทคนิคการวิเคราะห์ดินนะครับการให้น้ำและก็การบรรจุภัณฑ์ลำไยนะครับมีการถ่ายทอดความรู้เรื่องการใช้จุลินทรีย์สวทช.ภาคเหนือเพื่อควบคุมโรคและทำปุ๋ยคุณภาพสูงสำหรับบำรุงใบต้นดอกและผลในการลดต้นทุนนะครับมีการบูรณาการระหว่างมหาลัยแม่โจ้นะครับเทศบาลตำบลอุโมงค์และก็สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองลำพูนนะครับมีการสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ทางการเกษตรปฏิทินการผลิตลำไยคุณภาพและเยี่ยมเยียนแปลงเรียนรู้ผลิตไม้ผลอัตลักษณ์ที่ได้มาตรฐานนะครับทางสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองลำพูนได้จัดทำป้ายไวนิลที่เป็นแปลงการผลิตอยู่2เรื่องนะครับเกี่ยวกับเรื่องการควบคุมศัตรูพืชในเบี้ยเขียวนะครับและการใช้ชีวภัณฑ์ให้เหมาะสมกับระยะการเจริญเติบโตของแต่ละระยะนะครับอันที่2จะเป็นป้ายไวนิลเกี่ยวกับ การใช้ปุ๋ยในชุดดินที่5ชุดดินหางดงซึ่งเป็นชุดดินที่เหมาะสมในพื้นที่การทำเบี้ยเขียวนะครับว่าควรจะใช้ปุ๋ยสูตรอะไรนะครับในการเบื้องต้น ในทางด้านขนานกันอีกทางหนึ่งนะครับมีการประชุมร่วมกับ สำนักงานอบจ.จังหวัดลำพูนนะครับผู้เป็นแม่งานในการจดทะเบียนลำไย GI บ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ของตำบลเหมืองง่าและตำบลอุโมงค์นะครับมีการประชุมคณะการทำงานขับเคลื่อนสินค้าบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์มีการสำรวจกำลังการผลิต มีการสำรวจใบรับรองมาตรฐาน GAP ก่อนที่จะไปสมัคร ขอใบรับรอง GI นะครับ มีการลงไปตรวจแปลงตรวจความหวานของน้ำตาลในผลผลิตนะครับมีการวางแผนการสร้างผลิตภัณฑ์บรรจุภัณฑ์ที่ถูกต้องนะครับจนสุดท้ายแล้วนะครับเราจะได้ผลิตภัณฑ์ลำไยเบี้ยเขียวจังหวัดลำพูนขึ้นมานะครับแต่ตอนที่มีการบรรจุโครงการเข้าไปเราประสบอุปสรรคทางด้านโควิด ซึ่งจะเกี่ยวกับเรื่องโลจิสติกดังนั้นนะครับวิธีที่เราแก้ไขปัญหาของการด้านโลจิสติกนะครับในการขนส่ง เราเปลี่ยนมาเป็น หมู่บ้านที่สนับสนุนการท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับผ่านโครงการ1อำเภอ1หมู่บ้านสินค้าเกษตรมูลค่าสูงมีการทำแผนธุรกิจ เพื่อมีในการปลูกต้นเบี้ยวเขียวทั้งหมู่บ้านเป็นการท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับตอนนี้เข้าสู่ปีที่3แล้วปรากฏว่า ทางการปลูกเปรี้ยวเขียวในพื้นที่ลำไยป่าเศร้านะครับหมู่ที่ 9 ตำบลอุโบงนั้น ตลอดลำคลองปิงห่างมีทั้งหมด 100 กว่าต้น เป็นสถานที่ท่องเที่ยวและน่าสนใจครับ เรายังมีส่วนร่วมในการประกวด หมู่บ้านแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองของกระทรวงมหาดไทย เป็นส่วนหนึ่งในการยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงการใช้ประโยชน์จากพื้นที่ลำไยอัตลักษณ์ให้เกิดผลผลิตและประโยชน์สูงสุดในพื้นที่ครับ ส่งเสริมการเกษตรเป็นเกษตรบนทำงานให้สนุกให้คิดว่าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราเข้าใจเข้าถึงและพัฒนาพบกับเกษตรดั้มใหม่รอบต่อไปครับ